หนุ่มศรราม พาลูกสาวน้องวีจิ มาเลี้ยงในกองถ่าย หลังชีวิตไร้อดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์ แต่กลับทำหน้าที่พ่อเลี้ยงเดี่ยวได้อย่างไม่มีบกพร่อง วันที่ 17 กันยายน 2563 หนุ่มศรราม ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ขณะพาลูกสาวน้องวีจิ มาเลี้ยงในกองถ่าย หลังชีวิตไร้อดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์ ซึ่งงานนี้หนุ่มศรรามได้โพสต์ระบุข้อความว่า สาวน้อยมาเที่ยวกองถ่าย เหมือนตอนป๊าป๊าเป็นเด็ก คุณปู่ก็พาป๊าป๊ามาเที่ยวกองถ่ายแบบนี้เหมือนกันเลยลูกรัก
มาหาป๊ามาลูกมา อ่ะมาหาป๊ามาหาป๊าอ่ะ มาหาป๊ามาลูกมา
อืม
อึ๊บ มา ป๊าอุ้ม ป๊าอุ้มโอ้ นี่มาดูที่วันนี้ข้าวกองมีอะไรกินบ้างนี่ มีเย็นตาโฟเนาะ เย็นตาโฟนะลูกวันนี้ มีโจ๊กนี่พี่ลิฟนี่พี่ลิฟนี่ลิฟกับออย
คุงลิฟคุงลิฟ
ต้องเรียกว่าอะไรต้องเรียกว่าอะไร
ต้องเรียกนานะ
อาหรือว่าอาหรือเรียกอาหรือลุง
อาดิ
อา
ลุงนี่ต้องเป็นพี่ของพี่
นะ ไหนทักคุณอาก่อนหนูเคยเจอคุณอาที่รายการสามแซ่บนะลูก จำได้ไหมรายการสามแซ่บอ่ะ ฮะ คุณอาเขาพาพี่สาวพาลูกสาวมาเที่ยวดูดิ นี่
หันหน้าหน่อยสิลูก หันหน้าโอ้ย
พี่ตายสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่พี่จิตสวัสดีคุณลุงก่อน
ครับผม
สวัสดีคุณลุงก่อนเร็ว
หันหน้ามาหน่อยวิจิเอ้ย
สวัสดีคุณลุง
เกาะแน่นเลยอะ
<laughs> มานี่ดีกว่านี่มากินตุ๊กตุ๊กกับป๊านะ นี่ กินตุ๊กตุ๊กไม่ได้จิตไหม
ระวังโดนหน้านะป๊า
บินบินบิน
จิ
ไหมครับตุ๊กไหมบิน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 
กดรัวๆเลยลูก
บิน บินบินบิน
อื ขี่ลูกตุ๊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 ก ป้าระวังหัวนะ
เอาได้ครับได้ครับ ได้ครับ
ไปไหนอ่ะใครก่อนโอ้
นี่ไง
หนึ่งสองสาม
ไปนี่ไปดูม้า
เดี๋ยวก่อนดิ นิ่ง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  ขอลุงถ่ายหน่อยลูก ลุงจะเก็บไว้ที่ระลึก
เพิ่งตื่นนะครับเพิ่งตื่น นี่ฮะนี่ทีมงาน ครับ ทีมงานของเรา ดูม้าหน่อยพี่ม้า
ครับครับครับ
นี่ม้า มา มาร้องนี่ ไง เห็นม้าเห็นม้าไหม จับลูก กลัว ไม่ต้องกลัว ไม่กลัวจับได้กับ
จับสิคะ
จับสิ จับเก็บมา น้องมา
ยิ้มหน่อยวิจี
อันนี้มา
กับ
นี่ ขี่ไหมลูกนั่งรถม้ากันดีกว่าไหม กบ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 
วิจีหันหน้ามาสิลูก
กบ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  กบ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  กบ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  กบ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 
หนูง่วงนอนลูกหนูเลยไม่เฉดเจือน
ตื่นเช้าตื่นเช้าครับระวังพี่อ้อยระวังหัวครับ เพิ่งตื่นวันนี้มากองถ่ายกับป้า อันนี้รถไฟนะลูกนี่รถไฟ เห็นไหมพี่เห็นรถไฟไหมลูกนี่ เห็นรถไฟเปล่า ปูนปูน ปูนปูน ปูนปูนรถไฟมันวิ่งจึกชักจึกชักจึกชัก ชักจึกชักจึกชัก
วิจิ
ชักจึกชัก ชักจึกชักจึกชัก รถไฟมันวิ่งปูนปูนรถไฟมันวิ่งปูนปูนรถไฟวิ่งจึกชักจึกชักจึกชัก
วิจิ
สวัสดีนะครับขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณนะครับช่วยแชร์ด้วยนะครับ
ยิ้มหวานหน่อยลูก
ยิ้มหวานหน่อยเร็ว
ยิ้มดิวิจิ
bye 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 แฟน
ทำหน้าตื่น
เดี๋ยวง่วงนอนอยู่ bye bye แฟนๆหน่อย bye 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 bye
มองใหญ่
bye
หนูง่วงอยากไปช่วยอุ้มค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ย พี่เน่สวัสดีครับสวัสดีครับ วิจีมาทุจ้าก่อนลูก ทุจ้าคนนั้นก่อนทุจ้าก่อน
หนูง่วงค่ะ
ยังง่วงอยู่
หนูง่วงค่ะ
ตื่นเช้า
อุ้มหน่อยสิพี่จีอุ้มได้เปล่า FC ดูแต่ในไอจีอ่ะ
นี่สวัสดีลุงชิดสวัสดีลุงชิดก่อนลูก สวัสดีลุงชิดก่อน
FC เลยนะเนี่ย
ติดพ่อดีกว่า
ไปนะ
ติดพ่อดีกว่า work เลยเว้ย
ครับผม นี่ลุงหนึ่งลุงหนึ่งลุงหนึ่ง นี่ลุงหนึ่งแก้ว นี่ลุงนี่คุณปู่ดีกว่าคุณปู่ นี่คุณปู่
เฮ้ย
ติดพ่อดีกว่า work เลยอ่ะ ว่าไงคะ
มาคุยกับคุณปู่สิลูกนี่
หันหน้ามาหน่อยลูก
นี่คุณ
ไอ้ยอยยอยยอยไอ้ยอยยอยลูก
คุยกับคุณปู่คุยกับคุณปู่
เอ้ย
นี่เดี๋ยวคุณปู่จะได้รีบถ่ายป๊าป๊านะเดี๋ยวป๊าป๊า
แม่มาขู่แล้ว
อะไรนะ
เอาย่าเอาย่าแล้วย่าแล้ว
ป๊าป๊าจะพาหนูไปทำบุญลูก
เอาคุณย่ามาขู่แล้วเว้ย
ยิ้มหน่อยสิ
ครับ
บอกเดี๋ยวพระไม่รอเร่งอะไรเลย
หลบตุ๊กๆหน่อย
จิ
เดี๋ยวไปถ่ายก่อนนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายทำละครก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะครับ ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจทุกอย่าง ขอบพระคุณสำหรับกดไลค์กด love นะครับ ขอบพระคุณแฟนทุกคนครับ ไปก่อนนะบ๊ายบายเอาพี่บ๊ายบายก่อนเลย
บ๊ายบายพี่จิ
กอดแน่นเลย เจอกันนะครับบ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ